อ้าวสวัสดีครับ จะมาสาธิตนะครับ สาธิตเครื่องดูดยุงเนาะ เครื่องดูดยุงที่สมาชิกที่ลูกค้ารับไปแล้วเนาะ บางท่านติดสูง บางท่านติดต่ำเนาะ จะได้หมดปัญหาเรื่องยุงติดไม่ติด จะได้หมดปัญหานะครับ ผมจะมาสาธิตวันนี้ก็คือติดในระดับนี้จะติดทั้งคืนเนาะ จะมาประมาณเมตรหนึ่งเมตรสิบประมาณเมตรหนึ่งเมตรสิบเนี่ยอยู่ประมาณนี้ แล้วก็ให้ชิดมุ้งเลย เพราะยุงเนี่ยเวลามันวิ่งเลาะมุ้งกลางคืนเนี่ยมันจะเจอไฟเราเนี่ย เราจะมีพัดลมดูดลงไปในถุงเนาะ มันจะทำงานโดยระบบธรรมชาติของเขา ทีนี้ลูกค้าโดยส่วนใหญ่บางทีเอาไปติดสูง ถ้าไปติดสูงปุ๊บเนี่ยมันจะติดแค่ประมาณ3 ทุ่ม3 ทุ่มกว่าทีนี้ยุงมันจะลงล่างมาหาแพะเราละมาหาวัวเรามาหาควายเราที่นอนอยู่เนาะ มันก็จะไม่ได้ผลเท่าที่ควรเลยผมมาสาธิตนะ ให้ติดระดับนี้ ประมาณเมตร เมตรสิบเนาะ มันถึงจะได้ผลตอบโจทย์เรื่องยุงนะครับ โอเคนะครับลองซูมมา เราทำงานได้ง่าย เปิดพัดลมเลยนะครับ พัดลมจะติดก่อนแล้วก็เปิดสวิตช์ไฟ มีไฟล่อกลางคืนนะครับ ทีนี้ยุงจะวิ่งเลาะเลยเนี่ยมันจะเข้าไปหาหลอดไฟแล้วก็จะดูดลงถุงไว้เนาะ ติดตั้งตั้งแต่6 โมงเย็นเลยครับ ติดตั้งตั้งแต่6 โมงเย็น6 โมงเย็นถึง6 โมงเช้า7 โมง เรามาเก็บ เปิดมุ้งเปิดฟาร์มเราพอตามปกติ เราก็มาถึงมารวบเลยครับ รวบถุงไว้อย่าเพิ่งดับเครื่องนะครับ รวบถุงมัดเชือก แล้วก็ ปิดไฟ ปิดไฟเสร็จแล้วปิดมอเตอร์นะครับ โอเค เสร็จหนึ่งคืน เสร็จหนึ่งคืน ผู้หญิงทำได้ ผู้ชายทำได้ งานง่ายครับ เนาะ ทีนี้ ท่านใดสนใจเนาะท่านใดสนใจผมก็มีหน้าเฟซเนาะหน้าเฟซแล้วก็เบอร์โทรของผม นะ มีเบอร์โทรของผมก็ทักได้เลยเนาะทักได้เลยส่งจัดส่งด่วนครับ3 วันถึงมือครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับ